สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาเที่ยวอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงน้ำตาลมาอยู่ที่งานดอกไม้นะครับ ที่เชียงใหม่นะครับมาเดี๋ยวไปดูกันข้างในนะครับ จะมีอะไรให้เราดูกันบ้าง ก็มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นรถขบวนประกวดนะครับแต่ละขบวนขบวนนะครับอันนี้จะได้ถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จ พระเทพนะครับเนี่ย อันนี้ ส่วนอันนู้นอันที่สองถัดมานี่ก็จะเป็น รถ ประกวดจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรูปช้างนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆนะครับว่าจะมีขบวนอะไรบ้าง ก็สวยงามนะครับดู นี่นะครับ ก็ประดับประดาในรถขบวนประกวดเนี่ยจะประดับประดาด้วย ด้วยดอกไม้นานาชนิดนะครับ แล้วก็เป็นตัวช้างนะครับ เดี๋ยวขบวนที่สามอยู่โน่นเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นของอะไร มาดูขบวนที่สามนะครับเป็น กองประกวด กองประกวดนางสาวเชียงใหม่นะครับร่วมกับ M Group นะครับ และ เอ็ม จี วาย Entertainment นะครับ ก็ เป็นเขาจะทำสไตล์เป็นอ่า เก้าอี้นางงามนะครับอยู่ด้านบน เนี่ย เห็นไหมเป็นเก้าอี้นางงามอยู่ด้านบน เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันครับว่า เขาจะทำเป็นอะไรบ้างก็ เขาจะประดับด้วยดอกไม้นานาชนิดนะครับก็คือ จะมีดอกไม้ต่างๆส่วนด้านบนนี่จะเป็น นี่นะครับกองประกวด นางสาวเชียงใหม่ ข้างบนก็จะเป็นชิงช้า อ่าม้าหมุนนะครับ เขาจะทำเป็นม้าหมุนแล้วก็มีหอคอย โอเคก็สวยไปแบบส่วน มาถึงขบวนที่สี่นะครับก็จะเป็นช้างสามเสียนนะครับ ก็ประดับประดาด้วยดอกกล้วยไม้ แล้วก็จะมีช้างตัวเล็ก ด้านบนก็จะเป็นช้างสามเสียน แล้วก็ประดับด้วยดอกไม้นานาชนิดครับ
เอาถ่ายให้แม่หน่อย
ก็มาเนี่ยเดี๋ยวยวนก็มาอยู่ข้างขบวน นี่นะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ตามข้างทางนะครับตามข้างคลองเนี่ยก็จะมีพวก อ่าพันไม้ต่างๆนะครับเป็นการอ่ามาตั้งขายนะครับ มาแล้วมาดูขบวนที่ห้า ขบวนที่ห้าเป็นของสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะทำเป็นสิงห์นะครับ จะทำเป็นสิงห์คล้ายๆแบบ ของ ทางเชียงใหม่นะครับจะเป็นสิงห์ คล้ายๆแบบ มันจะเป็นล้านนานะครับประมาณล้านนาเป็นสิงห์แบบล้านนา และประดับประดาด้วยดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้นะครับ ส่วนมาที่ ขบวนที่หกก็จะเป็นจังหวัดเชียงใหม่และ ประเทศไทยนะครับก็จะทำเป็นอะไรเนี่ย อย่างอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูคืออะไร ก็จะทำเหมือนเป็นลูกโลกนะครับลูกโลกส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับเป็นเหมือนตุ๊กตาผู้หญิง แล้วก็ ก็จะเป็น ตุ๊กตาเหมือนผู้หญิงแต่งเหมือนฮาวายนะครับ ข้างล่างก็จะประดับประดาด้วยกล้วยไม้ พันไม้ต่างๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกโลก เป็นทำเป็นลูกโลกนะครับ มาถึงขบวนที่หก ก็เป็นของขบวนของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับ ก็เป็นของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีก็จะมีสิงโต หัวสิงโต ประดับด้วยกล้วยไม้ต่างๆนะครับกล้วยไม้พันไม้ต่างๆ แล้วก็ แล้วก็ จะเป็นอะไรมั่งก็รถ ขบวนนี้จะเป็นรถของ สวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับ จะเป็นรถของสวนสัตว์ ขบวนถัดมาก็จะเป็น อะไรเนี่ยกัล กัลยาณิวัฒนา กัลยาณิวัฒนาดอย ดอยหล่อแม่แจ่มนะครับของแม่แจ่ม ด้านบนก็จะเป็นเทพนมมี อะไรเนี่ย มี สิงห์ติดปีกมีงา แล้วก็มีเทพพนม แล้วก็มีพญานาคสามเศียร แล้วก็มีช้างเอราวัณ แล้วก็มีเครื่องจักรสะอาดทอผ้านะครับโชว์ด้านบน แล้วก็มีสิงห์อยู่ด้านหลังอีกนะครับ ก็นี่ก็จะเม็ดถั่วเขียว ดอกบานไม่รู้โรยกล้วยไม้นะครับ ไป ไม่ต้องถ้าทำคลิปพี่จะไม่ได้ดูแลใครเล่นนะ ถ้าพี่ถ่ายคลิป มันลำบากตรงนี้แหละ ถ้าจะได้คลิปก็ต้อง พี่ก็อยู่นู่นนะข้างหน้านะ
ก็เดินรอ
ก็ล้อไม่ต้องรีบ หลบลม มาถึงขบวนนี้นะครับก็ เป็นขบวนของ Ambassador Edu Educat Education Group นะครับ เป็นขบวนของ น่าจะเป็นโรงแรมนะ Ambassador เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นชื่อของโรงแรมนะครับ ก็จะทำด้วยแต่งเป็นกวาง กวางแล้วก็ อะไรเอ่ยปราสาทข้างหลังทำเป็นปราสาทนะครับ แล้วก็เนี่ยเหมือนรถ รถม้านะครับรถกวางลากนะครับ ฝั่งโซนด้านนี้ก็จะทำเหมือนเป็นกระโจมอินเดียแดงพวกอะไรพวกเนี้ยเป็นกระโจมอินเดียแดงพวกอะไรเนี่ย พอไปถึงขบวนโน้น อ๋อนี่ก็จะมีทำเป็นเมื่ออ่าต้นคริสต์มาสนะครับ จากเชียงใหม่ Flower อ๋อเป็นชื่องานนะครับเชียงใหม่ Flower Festival เชียงใหม่ ด้านนี้ก็จะเป็น ขบวนจากไหนเนี่ย จากรถลากเหรอ นี่จะมีรถลาก ก็จะมีรถลากก็ รถยกสารพีศูนย์หนึ่งนะครับ ขบวนรถยก ก็จะทำเป็น ตุ๊กตาชาวเขานะครับ แล้วมี ป้าย เฉลิมพระชน เจ็ดสิบสองพรรษานะครับ แล้วก็จะมีแค่นั่งนะครับด้านใน ด้านข้างก็จะประดับประดาด้วยดอกไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็มีกวางมีอะไรทำเป็นสไตล์ภูเขานะครับเพื่อ เพราะว่าเชียงใหม่เนี่ย จะมีภูเขาเยอะมากก็ เขาก็เลยทำเป็นสไตล์ภูเขา ชาวเขานะครับ โอ้โหเดี๋ยวมาดูขบวนโน้นกันครับค่อนข้างจะสวยเลย มาถึงขบวนนี้นะครับ ค่อนข้างจะสวยงามเลย เป็น อำเภอหางดงรวม เขาร่วมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะเป็นของอำเภอหางดงนะครับ ตรงนี้ ก็สวยมากนะครับ ส่วนใหญ่จะประดับประดาด้วยดอกบานไม่รู้โรย แล้วก็ ดอกกล้วยไม้ ก็ ทำเป็นอะไรเอ่ยเหมือนช้าง ช้างโบราณนะครับจะทำเป็นเหมือนช้างในวรรณคดีนะครับช้างโบราณ แล้วก็มีชาวเขาโบราณ แต่งคล้ายๆชาวเขาอะไรโบราณเนี้ย แล้วก็ มาดูด้านข้างกัน ก็จะเป็นช้างโบราณนะครับแต่ทำสไตล์ช้างชาวเขาโบราณ นี่นะครับ แล้วก็ จะเป็น เหมือนซุ้ม ซุ้มพระนะครับ มาถึงตรงนี้ก็เป็นรางวัลรถบุปผาชาติดีเด่นนะครับก็ทำเป็นสไตล์นี้เลยพอดีมีเสียงเพลงนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะเดินมาทางนี้เลย เป็นของอำเภอแม่ริมนะครับ ก็พอดีมีนักร้องนะครับร้องเพลงครับ เดี๋ยวจะไปติดลิขสิทธิ์ อันนี้เป็นของขบวนนี้นะครับก็จะมาเป็นของ ก็เป็นเหมือน กินรีนะครับก็จะทำเป็นทรงกินรีเดี๋ยวมาดูก่อนเป็นของ อำเภออะไร ก็เป็นกินรีเป็นช้างในวรรณคดีนะครับ อ่ะอันนี้เป็นของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ร่วมกับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะเป็นช้างแล้วก็มีพญานาคนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับปางอะไรไม่รู้เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนมาตรงนี้ก็จะเป็นของอำเภอแม่แตงนะครับเนี่ย เป็นขบวนของอำเภอแม่แตงก็จะประดับประดาด้วยจะมีช้างมีชาวเขา แล้วก็มีนกยูงนะครับ แล้วก็มี สุพรรณหงส์นะครับ แล้วก็ อ่าเป็นพญานาคเป็น เป็นอะไรหลายหลายหลายอย่างนะครับรวมกัน มีนกยูงมีอะไร พอมาถึงขบวนนี้นะครับเป็นของอำเภอจอมทองนะครับก็จะมีช้างมีพญานาค นาคปกนะครับ เป็นของอำเภอจอมทองนะครับ มาถึงตรงนี้ก็เป็นอำเภอฮอดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าไปตรงโน้นเร็วๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีเสียงเพลงก็เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ มาตรงนี้ก็จะเป็นของอำเภอเสมิงนะครับอำเภอเสมิง ก็จะเป็นช้างนะครับ เป็นช้าง ไปถึงอีกขบวนหนึ่งก็เป็นของอำเภอสันกำแพงนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนั่งอยู่บน นาคสามเสียนนะครับ แล้วก็เป็นสะพานนวรัตน์นะครับเป็นซุ้มประตูสะพานนวรัตน์ ก็อันนี้จะเป็นของอำเภอสันกำแพง ไปเดี๋ยวไปเร็วๆเลยก็จะเป็น อันโน้นก็จะเป็นของอำเภอ อำเภออะไรเอ่ย ก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะอย่างเงี้ย เหมือนคนนะครับแต่ร่างกายเป็นสิงโต ก็อันนี้เป็นของอำเภอสันทรายนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ด้านบน มาถึงตรงนี้ก็อำเภอสันป่าตองนะครับเป็นขบวนของอำเภอสันป่าตอง ก็จะเป็นพระพุทธรูป ปางยืนนะครับ แล้วก็ ไปตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอเมืองนะครับของอำเภอเมือง ก็สวยงามนะครับ ก็อธิบายได้ไม่หมดนะครับเยอะมาก อันนี้อำเภอเมือง เราจะไปอีกทีก็อำเภอแม่ออนนะครับ อันโน้นเป็นของขบวนแม่ออนอำเภอแม่ออน นี่นะครับของอำเภอแม่ออนก็สวยงามนะครับขบวนต่างๆมาถึงขบวนนี้เป็นอำเภอ อำเภออะไรเอ่ย อำเภอฝางนะครับขบวนนี้เป็นของอำเภอฝางก็จะเป็นพญานาคนะครับ ก็จะมีอันโน้นเขาเรียกอะไร ไม่แน่ใจ ก็นี่นะครับของอำเภอฝาง แล้ว ถัดไปก็จะเป็นขบวนสุดท้ายละ เป็นของ อำเภอ อำเภอ แม่กวางนะครับอันนี้เป็นของอำเภอแม่กวางก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับอำเภอแม่กวาง อำเภอแม่กวาง ก็ไม่ ลุงน้ำตาลยังไม่เคยไปนะครับสำหรับอำเภอนี้ ไปก็หมดทุกขบวนแล้วนะครับ หมดจากนี้มันจะมีสวนอยู่ด้านในอีกนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูสวนที่เขาจัดไว้ด้านในนะครับ อ่ะ ก็ก่อนจะเข้าไปชมสวนด้านในนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะมาเมื่อกี้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับว่าขบวนไหนได้แชมป์ สรุปว่าเป็นขบวนของอำเภอฝางนะครับที่ได้แชมป์ของปีนี้ นี่นะครับขบวนอำเภอฝางนะครับได้ที่หนึ่งนะครับได้ถ้วยพระราชทาน ก็สวยงามนะครับก็สม สมควรที่ จะได้แชมป์นะครับ มาเดี๋ยวจะเดินให้ดูรอบๆว่าของอำเภอฝางสวยขนาดไหน สำหรับแชมป์ปีนี้นะครับ คืออำเภอฝางนะครับ ก็สวยงามนะครับสวยงาม สมกับที่ได้เป็นแชมป์ละ เดี๋ยวจะพาให้เดินดูรอบๆขบวนที่ได้แชมป์นะครับ นี่นะครับขบวนแชมป์ของเราปีนี้ ไปเดี๋ยวเข้าไปชมสวนด้านในกัน ก็เดินมาทางนี้ก็จะเป็นกำแพงเมืองนะครับเนี่ย เป็นกำแพงเมืองฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นคูน้ำนะครับของกำแพงเมือง ไปเดี๋ยวเข้าไปชม สวนด้านในกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่บริเวณสวนด้านในนะครับ ก็จะเป็นสวนประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นทางเดินไปรอบๆแล้วก็จะมีต้นไม้ที่เขาโชว์ไว้เนี่ย ตามพวกอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูด้านโน้นกันต่อนะครับว่าจะสวยขนาดไหน ก็มาจุดนี้ก็ประมาณนี้แล้วมาส่วนนี้นะครับ ก็จะมีศาลา ให้ขึ้นไปนั่งพัก ผ่อนหย่อนใจอยู่ด้านบนนะครับ แล้ว เนี่ยก็จะเป็นการจัดดอกไม้ต่างๆนะครับ ข้างในก็จะเป็น คลองนะครับเป็นเป็นเป็นสระเป็นบึงอยู่ข้างในนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลมาเที่ยวงาน ดอกไม้ที่เชียงใหม่นะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของงานประกวดรถบุพชาตินะครับ แล้วก็สวนด้านในนะครับ ขบวนรถต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชม ก็ อี พี นี้ลุงน้ำตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ